นั่งทับโตแท่งเลย
นี่นั่งรถค่ะ มันสูงแฮงมันได้
ว่านี่มันพี่ตัวนี้ ย่านได้ขันคออยู่นี่ ใส่ซ่อม บ่ได้ให้เขามาดัดเขาออก
จนแล้วล่ะ บ่ถึง
มาเบิ่งตัวนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่บ้านโคกสีไคเนาะหล่าเนาะ
จ้า
บ้านโคกสีไค มาเปิดงัวให้น้องสาวนะครับเด้อ น้องสาวเพิ่นมีงัวแม่สาวครับพี่น้อง สิมาปันมาแบ่งให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงครับ น้องหยังล่ะ แนะนำตัวแหน่
ชื่อน้ำจ้า
น้องน้ำเนาะครับเนาะ
จ้า
น้องน้ำอยู่บ้านโคกสีไค
จ้า
ตำบล
ตำบลแวง
ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินเนาะครับเนาะ
จ้า
มื้อนี้เฮามีงัวแม่สาวเนาะหล่าเนาะ
จ้า
งัวแม่สาวเฮาอายุได้จักเดือนละล่ะ
ปี 9 เดือนจ้ะ
1 ปี 9 เดือน สิสูงอยู่เท่าใด ได้วัดเบิ่งบ่ล่ะ
บ่ทันได้วัด
บ่ทันได้วัด อ่ะ ผมประมาณด้วยสายตาเด้อพี่น้อง ประมาณ 120 ครับ 120 เซนติเมตร งัวแม่สาวสูงอยู่ 120 เซนติเมตร เพิ่นเป็นลูกตัวใดเนาะล่ะ
เป็นลูกตัวนั่นจ้ะ
นี่เด้อแม่เพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่น เพิ่งให้ลูกชายหล่าเพิ่นเนาะ นี่ตัวนี้ จ้ะ ลูกชายหล่าเพิ่น ตัวนี้เพิ่นผสมมัน KF ครับพี่น้อง แม่เพิ่นให้ตัว F KF ตัวนั้นสิเป็นลูกแรกของเพิ่นบ่ล่ะ
ตัวที่สองจ้ะ
ลูกตัวที่สอง
จ้ะ
ตัวนั้นก็แม่นเด้อ เป็นลูกอันแม่นี่ ส่งลูกดีครับ แม่งัวน้องเพิ่นนี่ ลูกตัวที่สอง แสดงว่าตัวนี้เป็นลูกตัวที่สามบ่ล่ะ
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่ห้าจ้ะ
ตัวที่ห้าล่ะ
จ้ะ
โอ้ งัวยังมาให้ลูกดีแท้ แต่ว่าตัวนี้พ่อเพิ่นผสมโตเนาะหล่าเนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็เลยอยาก งัวอยู่คอกอยู่อันนี้เพิ่นลอยทับกันว่าซั่น <laughs> ก็เลยเป็นบ่ค่อยอยากอันนี้ปานใดพี่น้อง น้องชายเพิ่นมาเล่นนำแล้วครับพี่น้อง ลูก KF ว่าซั่นครับนี่ เพิ่งคลอดได้จักมื้อก็ล่ะตัวนี้
ห้ามื้อจ้ะ
ห้ามื้อ อันนี้น้องชายเพิ่นครับ สูงอยู่ 120 เด้อครับพี่เด้อพี่น้อง อายุประมาณ 19 เดือน มันขึ้นจักเทื่อแล้วบ่ล่ะ
เห็นขึ้นกะว่าเห็นน้ำเมือกใสๆออกเมื่อวานนี่จ้ะ
ครับ เห็นน้ำเมือกใสๆขึ้นมื้อวานนี่
เทื่อแรก
คิดว่าน่าจะเป็นการขึ้นของเพิ่นเนาะ เทื่อแรกเนาะ
จ้ะ
เฮาก็ยังบ่ทันสมไว้ จ้ะ เอา เฮาสิฮ้องไว้หลายปานใดล่ะ งัวเฮาราคาฮ้อง
3จ้ะ
23 23ก็คือ 23,000 บาท
จ้ะ
ราคานี้ก็ยังต่อรองได้บ่ล่ะ
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้จักหน่อยอยู่เนาะ
จ้ะ จ้า
ครับผม เบอร์โทรล่ะ
086จ้ะ
086
42
42
62
62
768
768
จ้ะ
น้อง
น้ำจ้ะ
น้องน้ำเนาะ อยู่บ้านโคกสีไคตำบลแวง
จ้ะ
อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดงบบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้งัวไปเลี้ยง เลี้ยงง่ายครับ งัวแบบนี้ กินหญ้ากินฟางเก่งครับพี่น้อง งบบ่หลายก็มาซื้อไปเลี้ยงเบิ่ง ขึ้นแล้วมื้อวานนี่น้องเพิ่นเห็น <laughs> แต่ว่าก็ยังบ่ทันสมไว้ พี่น้องก็หาพ่อพันธุ์ไว้ครับ ได้ไปก็ได้ ฮะ ขอบคุณหลายๆ น้องละครับผมครับ
จ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ
ที่มีงัวมาปันมาแบ่งให้พี่ให้น้องไปเลี้ยง เอาโทรมาถามมาไถ่มาต่อรองเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง มักงัวน้องสาวเพิ่นก็ได้ ถ้าพี่ถ้าน้องเพิ่นอยากมาเบิ่งอยู่คอกอยู่อันนี้เฮาก็ได้อยู่เนาะหล่ะเนาะ
ได้จ้ะ ได้
อยู่บ้านเฮามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อครับเด้อ งัวน้องสาวทั้งบ้านโคกสีไคครับ น้องน้ำ พี่น้องมาเบิ่งน้องเพิ่นปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ว่าซั่นครับ อายุได้จักมื้อจักเดือนละล่ะนี่ เบื้องต้น
นี่เกิดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละนี่
อาทิตย์หนึ่ง
แม่น
โอ้ ถือว่าใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
อาทิตย์หนึ่งแล้วมันเกิด
เฮาได้ใส่อันปุ๋ยฮองพื้นฮองหยังบ่
บ่ ไถแล้วก็หว่านข้าวโพดแล้วก็ปั่นเลย
ไถแล้วก็หว่านเม็ดข้าวโพดนำก้น แล้วก็จั่งปั่น
รอบหนึ่งก่อน
โอ้ ปั่น
ไถให้ปั่นรอบ ปั่นอันให้ดินแตกก่อน แล้วให้รถไถเพิ่นจอดท่าไว้ แล้วเฮาก็หว่าน
ทีแรกไถ
แม่น
ไถแล้วก็ให้เพิ่นปั่นรอบหนึ่ง
ครับ ปั่นอัน ที่จริงปั่นนานสิปั่นสองรอบบ่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าให้เพิ่นปั่นลูบขี้ไถก่อนรอบแรก
ให้มันละเอียดจักลงจักหน่อย
แตกจักหน่อย
แล้วก็เฮาก็หว่านในข้าวโพด
ครับ หว่านแล้วก็ให้เพิ่นปั่นอีกรอบหนึ่ง
เออ
คันดินซุ่มอยู่แล้วบ่หดก็ได้
มันก็สิเกิด
จังซี่เลย
เฮาหว่านนี่ใส่จัก
เมล็ด
เมล็ดพันธุ์จักโลต่อไร่
อยู่นี่มัน 3 ไร่มันใส่ 100 กิโล
3 ไร่ใส่ 100 กิโลบัดนี้
แม่น
เคยปลูกจักเทื่อแล้วบ่
ก็เคยแต่ก็ปลูกข้าวโพดคนกินนี่แหละ บ่ แต่ว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หัวก็เฮ็ดปีแรกนี่ ให้ดีเอาในที่เอามาปลูกกะในอันให้เขาเป็นฟักมา
เป็น
เป็นฟักมา
เขาบ่ทันแกะ
แม่น เฮามาแกะเอา
โอ้
คันอันเขาสีมาน่ะ มันเจ้ามันสิแตก มันสิบ่ค่อยอยากเกิดดี
โอ้ มาแกะเอาอยู่ในฝักให้เกิดดีว่าติ อันนี้เฮาซื้อมาเป็นแบบแกะหรือแบบอันนี้ซะนี่
แบบฝักสั่งนำเฟซนี่ล่ะ เป็น ครับ ออนไลน์นี่ล่ะ เขาก็ขายโลละ 10 บาทนี่ล่ะ
โลละ 10 บาทแม่นบ่
แม่น
แบบฝัก
แต่ว่าเฮามายากแกะจักหน่อย แต่ว่ามันหันได้ใช้เมล็ดพันธุ์ต่อไร่หน่อยลง
โอ้
คันแม่นเฮาซื้อแบบสีล่ะ เฮามาเอามอกเบิ่งซะก่อนนี่ ว่ามันบ่ค่อยเกิด เฮาก็สิได้ซาผู้เพิ่นปลูกก่อนเพิ่นแนะนำนะ
ครับ
เฮาก็สิเปลียงเม็ด จากนี่ก็สิได้ใช้ 100 โลขึ้นนะ จากสิได้ใช้ 100 โล
ทั้งนี้ปลูกข้าวโพด ทั้งนี้ปลูกมะอึ เอา ถ้าพี่ถ้าน้องมาเบิ่งงัวเบิ่งหยังก็มาเบิ่ง อยากมาเบิ่งวิธีการทำเกษตรของน้องของนุ่งเพิ่นก็ได้เด้อครับเด้อ ทั้งนี้เป็นสวนมะอึ แล้วก็ทั้งนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับพี่น้อง มาอ่อนซ้อนหมากอึหมากฟักทอง น้องชายน้องสาวเพิ่นครับ จักไร่ละล่ะนี่
3 ไร่
3 ไร่
แต่ว่าพื้นปลูกเต็ม บ่เต็ม 3 ดอก หว่าง 2 ไร่ 3 งานนี่ล่ะ
ปลูกได้ดนปานใดละล่ะนี่ ซุมนี่ใหญ่ๆ งามๆ นี่
ประมาณเกือบๆ 2 เดือน 2 เดือนนี่ล่ะ หว่าง 2 เดือน
ประมาณ 2 เดือนว่าติ จักเดือนมันเก็บผลผลิตได้
มันก็ประมาณ 3 ปีไปประมาณ 3 เดือน
3 เดือนเนาะ
ครับ
เริ่มเก็บผลผลิตได้ ครับ มันมีคนมารับซื้อบ่ มีพ่อค้ามารับซื้อบ่
มีพ่อค้านี่หลาย
ครับ
ยามผลผลิตออกนี่หลายโพดพ่อค้า
จนบ่มีของขายพุ่นละว่าติ
บ่มี มีแฮงหลายแฮงดี เป็น
โอ้
100 ตันก็ได้
ครับ
เบิด
อันเฮาปลูกมานี่จักปีแล้วล่ะ
3-4 ปีแล้ว
3-4 ปีแล้ว ถือว่ารายได้กะ
กะดี ส่ำนี้นี่ ขายไปหว่างหนึ่งหันได้เงินอยู่ 60,000 อยู่
3 ไร่นี่บ่
ครับ แต่ว่า 60,000 ผลผลิตมันหันได้ 5 ตัน
ครับ
มันบ่งาม ฝนตกน้ำท่วมมันหมากมันโลน
ถ้าฝนตกน้ำท่วมฝนดีหลายก็บ่ดีต่อ
งามแต่ใบ
ครับ
บัดนี้หมากสามสี่ต้นได้หน่วยหนึ่งสินะ
ครับ
มันก็เลยผลผลิตมันบ่ได้ ปกติแล้วมันก็บ่ยั่ง 7-8 ตันอยู่นะ
ครับ ปลูกได้จักเดือนแล้วก็ล่ะนี่
หก มันบ่งาม มันอันช่วงหนึ่งมันขาดน้ำ อันที่จริง 6 เดือนมันสิแทงปีแล้ว คือจั่งซุมเทิงๆ มันบ่ขาดน้ำ
ทั้งพุ่นคือมันงาม มันเริ่มแทงปีแล้ว
ครับ มันเป็นเครือได้ตัดแล้ว ซึ่ง
โอ้ ได้
ปลูกกันเดือนเดียว แต่ว่าสิได้ตัด เริ่มได้ตัดเครือแล้ว
ได้ผลผลิตแล้วทั้งหนึ่ง ทั้งนี้บ่สมบูรณ์ปานใด
ครับ มัน โอ้ บ่สมบูรณ์ เพราะว่ามันดินบ่คือดินคูสานะมันคูน
ครับ
ไถบ่ได้เลิก ทั้งอันน้ำก็บ่ดีคือจั่งคูสาเนาะ มันไกลน้ำ
ครับ ถ้าพี่ถ้าน้องเพิ่นอยากได้หน่อ จะได้หยังนำแบ่งปันบ่
ขายครับ ขาย
ขาย
ขายคือกัน
ขายหน่อเท่าใดหน่อของเฮา
เอาหลายก็ 20 บาท
ครับ
เอาวังพอได้ปลูกก็สามหน่อ 100
ครับ
ครับ
ขอบใจหลายๆ น้องละ
ครับ
ที่ให้มา ครับผม ที่ให้มาชมสวน ชมสวนกล้วยหอม สวนหมากฟักทอง ที่แรกตั้งใจว่าสิมาเบิ่งแต่งัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ได้ความรู้หลายครับมื้อนี้ มาหาน้องหานุ่ง เกษตรกรคนรุ่นใหม่ครับ คนขยัน อยู่บ้านเฮาพี่น้อง ขยัน รับรองบ่อดตายครับพี่น้อง บ้านเฮาเมืองเฮา เอาจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อ มาเบิ่งงัว แล้วก็มาแวะเล่นนำน้องนำนุ่งเพิ่น เบิ่งสวนเบิ่งผักเบิ่งกล้วยเพิ่นครับพี่น้อง สวัสดีครับ